คะแนนหรืออะไรต่างๆที่ว่าใช้อะไรยื่น ซึ่งเทอมนี้เราเรียนอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การสอบเข้าคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเราเนี่ยสอบเข้ารอบสองทุกคน รอบสองเป็นรอบโควต้านักกีฬา คือเราเห็นหลายๆคนเนี่ยแบบเพื่อนๆเราแบบทำ YouTube แบบว่าทำสอบเข้ารอบ admission เนาะรอบสามกับรอบพอร์ต ก็คือรอบหนึ่ง เราก็เลยอยากจะมาแชร์รอบสองของเราบ้างแบบว่า part ของโควต้านักกีฬามันเป็นยังไง ไปชมกันได้เลย โอเค เราก็จะมาต่อกันที่คะแนนหรืออะไรต่างๆที่ว่าใช้อะไรยื่นบ้างเนาะ แน่ๆเลยโควต้านักกีฬาก็ต้องใช้ part ของกีฬายื่นใช่ไหมทุกคน ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้ยื่นแบบว่าเพราะอันนี้คือเราคิดเองนะว่าแบบทุกกีฬายังไงก็ต้องเป็นแบบทีมชาติ หรือเยาวชนทีมชาติแบบว่าเคยคัดติดได้ไป ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรจะมีภาษีในการยื่นที่แบบดูดีหน่อยๆ ซึ่งเราก็มีความโชคดีว่าเราเนี่ยเคยได้ไป เอเชียยูกับอาเซียนสคูลเกมซึ่งแบบมันเป็นแบบเยาวชนทีมชาตินักเรียนของไทยไปอะไรเงี้ย ก็เลยแบบพอตอนยื่นก็เลยรู้สึกแบบเออโอเคหน่อย แล้วก็ถ้าถ้าเฉพาะแบดมินตันนะ ก็มีใช้กีฬาแห่งชาติ เยาวชนแห่งชาติ กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ แล้วก็ เอส ซี จี แล้วก็แมทของจุฬา เออ ถ้าถ้าเราจำไม่ผิดนะ แล้วก็ใช้เกรดเฉลี่ย จี แพ็ค ทุกคน ซึ่งคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยใช้ สองจุดเจ็ดห้า แบบ คือสำหรับเราเราก็ว่าแบบทุกคนน่าจะทำได้ แต่คืออย่างตอนเราอะเราโชคดีว่าเหมือนตอนที่เราก่อนยื่นอะเราเรียนจบมหก สองเทอมแล้ว มันเลยเหมือนทำให้เราอะได้ยื่นหกเทอมเลยแบบคะแนนเลยแบบคะแนนจากที่แบบก็โอเคอยู่แล้วสำหรับเราก็คือแบบก็ดียิ่งขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้แกดทุกคน แกดล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวมทั้งไทยและอังกฤษ หลายๆคนอาจจะแบบโหกีฬาไม่ต้องใช้แกดแพด ไม่ค่ะทุกคน โควต้านักกีฬาต้องใช้นะคะ ทุกคณะเลย แต่ก็แล้วแต่คณะเนาะว่าเขาต้องการอะไร ก็ต้องแบบไปดูของปีหกสี่ล่าสุด ซึ่งสำหรับเราอะตอนเราใช่ไหม ถ้าถามว่าเราเน้นวิชาอะไรอะเราจะเน้นวิชาอังกฤษ คือเหมือนภาษาไทยอะเราก็แบบว่าฝึกทำข้อสอบเก่าๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าภาษาอังกฤษอะคือเหมือนเราเป็นคนที่แบบคลังศัพท์น้อยอะทุกคน มันเออก็เรียกว่าน้อยแหละ คือแบบเราไม่ค่อยรู้อะไรขนาดนั้นอะเราก็เลยเหมือนแบบต้องอ่านศัพท์เยอะแบบเยอะมากๆๆๆเพราะแบบยิ่งน้อยยิ่งรู้น้อยก็ต้องยิ่งแบบเพิ่มมากขึ้นเพิ่ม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 ไปอีกใช่ไหม เออเราก็แบบอ่านตลอดต้องจำต้องอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวก grammar อย่างเงี้ยเราก็ฝึกทำข้อสอบเอา error นี่คือก็สำหรับเราก็คือยากก็คือเหมือนเอาทุกอย่างมารวมกันนะเราก็ต้องแบบมานั่งแบบอะไรผิดหรอ อย่างเงี้ยคือคือพูดง่ายนะทุกคนเราว่าเคล็ดลับก็คือฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆ ถ้าอย่าง conver สำหรับเราเราว่าทุกคนพอเดาได้ เหมือนแบบ อาจจะใช้อยู่ในชีวิตประจำวันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่คือมันก็อาจจะเป็นคำที่เหมือนแบบ advance ไปกว่านั้น แต่ครับสำหรับเราเองพอเดาได้ เราก็เลยคิดว่าคนเก่งๆอย่างคนอื่นก็น่าจะเดาได้อะเพราะเราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลย ซึ่งตัวช่วยของเราในการอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยนะทุกคน และเนี่ยเมื่อวานเราก็เพิ่งสอบ midterm เสร็จเองทุกคน ซึ่งเรากินตัวนี้เป็นประจำเลย นั่นก็คือ Ener-G ทุกคน ซึ่งเขามีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบแคปซูลนะทุกคน
Ener-G เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีชาเขียวและใบแปะก๊วยที่สกัดมาแล้ว และยังมีวิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก และ บี สิบสอง อีกด้วย ที่ช่วยเพิ่มความจำ เพิ่มสมาธิ และยังบำรุงระบบประสาทของเราอีกด้วย พอเราง่วงเราก็กินเลย กินแล้วรู้สึกสดชื่น รู้สึกเฟรช รู้สึกมีพลังขึ้นมาเลย
และที่สำคัญนะทุกคนสำหรับสาวๆที่แบบ เอ้ยถ้ากินดึกเนี่ยมันจะอ้วนไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะมันไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ แบบว่าผู้หญิงทุกคนก็คือสบายใจได้เลย ซึ่งเทอมนี้เราเรียนอะไรกันบ้าง หนึ่ง วิชา Foundation Econ เป็นวิชาบังคับนอกคณะทุกคน เป็นวิชาเศรษฐศาสตร์ที่เรียนยากมากมากๆๆคือสำหรับหลายๆคนอะในคณะนิเทศก็คือบ่นกับเรามาเยอะมากว่าเรียนยากมาก คือแบบ เนื้อหามันลึกมาก คือเขาบอกว่าเนี่ยเราเรียนไมโครอยู่ใช่ปะและเนี่ยหลัง midterm ก็คือเป็น macro ก็เลยแบบ oh my god อะคือมันแบบยากจริงๆ ซึ่งเนี่ยพี่สาวของเราเรียนเศรษฐศาสตร์ คือเราเลยรู้สึกแอบโชคดีอะเราก็เลยแบบไปให้พี่สอนแบบเออมันเป็นอะไรยังไง เพราะว่าเราแบบไม่ค่อยเข้าใจเลย โอเค ต่อมาเราก็จะพูดถึงวิชา บังคับในคณะบ้างนะคะ วิชาแรกก็คือ Introduce to Mass Communication เป็นวิชาการสื่อสารมวลชนเบื้องต้น เรียนแบบที่มาตั้งแต่แรกแบบก็คือเขาก็บอกอยู่แหละเบื้องต้น แล้วก็แบบเรียนเรื่องแบบสื่อต่างๆ แบบสื่อโทรทัศน์เนี่ยถิ่นกำเนิดมาจากยังไง กว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ได้ต้องผ่านอะไรแบบมาบ้าง วิชาเนี้ยเรา enjoy มากมากมากแบบสนุกมากอ่ะ มันแบบเขาให้ทำงาน present อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสนุกมาก sec เราคือเราเรียนกับครูปิ่นกับครูเต้แบบ สนุกจริง แบบตอนแรกเราก็คือเราไม่เคยคาดหวังกับหลายๆวิชา แต่แบบพอมาเจอแล้วเราสนุกเราก็เลยแบบ enjoy สุดๆ และวิชาถัดมาก็คือ language communication เป็นวิชาการเขียนและภาษาเพื่อการสื่อสาร เป็นวิชาที่จะบอกว่าก็เหมือนได้เขียนเรียงความใหม่อีกครั้งอะแบบภาษาการเขียนที่แบบว่าดีๆเป็นทางการอะไรเงี้ย มีการอ่านหนังสือนอกเวลาด้วยทุกคน ซึ่งที่เราสอบ midterm ไปก็คืออ่านหนังสือนอกเวลาแบบสองร้อยกว่าหน้า แล้วก็ทำโจทย์ take home ค่ะทุกคน วิชาเนี้ยก็จะมีความแบบง่วงหน่อยๆ แต่ก็สนุกดีนะ เหมือนครู sec เราคือครูป๋อมใช่ป่ะแบบเราแบบครูเขาใจดีแล้วเราก็เลยรู้สึก enjoy ไปกับวิชานี้มากๆ เราก็จะมาต่อกันที่วิชาสุดท้ายของวิชาบังคับในคณะ นั่นก็คือ Rhetoric and Human Communication เป็นวิชาวาทศาสตร์และเพื่อการสื่อสารของมนุษย์ เป็นวิชาที่เรียนลงลึกแบบว่าปกติเวลาเราพูดกับคนอื่นอะเราก็จะแบบเหมือนคิดแค่ตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราเรียนวิชาเนี้ยเราก็จะได้รู้เลยว่าก่อนที่เราจะพูดออกไปให้เขาอะเราคิดอะไร และตัวกลางที่จะผ่านไปให้ผู้รับสารเนี่ยคืออะไร และผู้รับสารเนี่ยจะ feedback กลับมากับเรายังไง วิชานี้คือสนุกมาก คือเรียนแบบ คือเรา enjoy คือทุกคนจะแบบโห enjoy หมดเลย ใช่เรา enjoy ทุกวิชาเลย เราแบบเราเรารู้สึกสนุกไปกับทุกๆวิชา ซึ่งวิชาเนี้ยก็คือครูเจี๊ยบสอนทุกคน ครูเจี๊ยบแม่โอเออะไปรักฉันอะเดี๋ยวจะแปะรูปแปะ แบบครูสอนสนุกมาก เขาแบบ enjoy มากแบบ คือวิชาเนี้ยเป็นวิชาที่ทุกคนใน sec enjoy แน่นอนอะคือเรารู้สึกว่าเป็นวิชาที่ใครๆก็น่าจะชอบด้วย และเราก็จะมาพูดถึง Gen Ed ค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วอะลงลงไปสองตัวก็คือ Sci Life Work กับ Physical Therapy Daily Life แต่เราลงติดแค่ตัว Physical Therapy Daily Life หลายคนอาจจะแบบ Gen Ed คืออะไร Gen Ed คือ General Education เป็นวิชาเลือก แต่ซึ่งของจุฬาวิชาเลือกแบบเยอะมากๆๆๆเหมือนหลายคณะเขาเปิด ก็เลยเหมือนเราก็เลยไปลงอะไรอย่างนี้ แต่วิชาที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือกายภาพบำบัดในชีวิตประจำวันที่เราอะเลือกไว้ เรารู้สึกว่าวิชาเนี้ยมันใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน มันจะเรียนแบบการนวดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือพวกร่างกายแบบมันเป็นวิชาของคณะสหเวชไง มันก็จะแบบวิทย์จ๋าๆ แต่เราว่าเราก็สนุกดีนะ แบบเป็นวิชาที่เรารู้สึกว่าน้องๆหลายคนอะถ้าติดจุฬาแล้ว และยังคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ ฉันจะลงเรียนอะไรดี เราก็แนะนำตัวนี้เลยว่าไปลงเรียนกันเยอะๆ เพราะมันสนุกจริงๆ ก็สำหรับคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยหลายๆคนแบบจบไปทำอาชีพอะไร คือหลายๆคนชอบแบบ โอ๊ยเป็นแต่นักแสดงคือไม่จริงทุกคนคือ มันแบบมีหลายอาชีพมากแบบมากๆมากๆมันแบบเยอะมากก็คือแบบนักเขียนนักเขียนคอลัมนิสต์ เบื้องหน้าเบื้องหลังแบบผู้ผลิตภาพยนตร์ graphic design นักแสดงก็เป็นได้ทุกคนแบบเยอะแยะมาก ซึ่งแบบ สนุกแบบ เป็นอาชีพที่เรารู้สึกว่าแบบมันน่าสนใจแล้วก็สนุกกับทุกคนแบบ ถ้าใครสนใจทางด้านพวกสื่อต่างๆอยู่แล้ว ก็ลองศึกษาในตัวคณะแล้วก็อาชีพเนาะว่าแบบหนูอยากทำอะไรลูกแบบอ่ะ อยากทำอะไรก็ทำตามความฝันของเราทุกคน